เราบ้านที่
อ๋อภูเขาภูเขาขอนั่งหน่อย
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมกันธนวัฒน์นะครับผมรับบทเป็นภูผาครับ character ตัวละครก็จะคืออย่างนี้ผมแบ่งเป็นสองโลกก่อนนะครับโลกแรกก็จะมีความ classy น้อยกว่าโลกสองนิดนึงนะครับผมแล้วก็ยังคงมีความเป็น businessman อยู่ครับผมก็จะเป็นคนที่มีอะไรในหัวตลอดเวลาครับผมมีความคิดแล้วก็การทำอะไรต่างๆ ก็จะผ่านการคิดแล้วคิดอีกมาเป็นอย่างดีครับผมก็จะดูเป็นคนที่แบบคิดมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็นะครับเพราะว่าสิ่งที่ภูผาเผชิญมาก็ ควรที่จะต้องมีอะไรคิดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับผม จากตอนแรกที่ผมเห็นประกาศ ผมแค่รู้สึกว่าแบบอ๋อ character ก็ดูมีความใกล้เคียงกับตัวกันดีอย่างเงี้ยครับน่าสนใจแต่ก็ที่สำคัญเลยก็คือผมไม่ทราบมาก่อนเลยว่าเรื่องนี้จะมีผู้ชาย ในความก็
สวัสดีครับผมไตรนะครับรับบทเป็นเสา
สวัสดีครับ ผมม่อนเตชินครับรับบทเป็นวายุครับ
ก็สำหรับเจ้านะครับ เจ้าก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าดูแลผู้มีพระคุณของเขาครับ เป็นคนที่ใครทำอะไรผู้มีพระคุณไม่ได้ก็ห้าวๆคนหนึ่งครับ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วเขาเป็นคนที่เด็กน้อยคนหนึ่งที่โดนรังแกมาครับ
ส่วนม่อนรับบทเป็นวายุ วายุก็เป็นเลขาคนสนิทของคุณภูผานะครับ วายุมีความโหดมีความเหี้ยม แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเขาก็มีความ น่ารักมีความอ่อนโยน
ความรู้สึกแรกเลยคือดีใจมากแล้วแบบ ยังยังวันนั้นจำได้อยู่เลยแบบว่าพอรู้ว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้นะแบบดีใจกันมากเฮียแบบรู้แบบแอดเลยแบบดีใจเป็นความรู้สึกแรกเลย พอได้มาศึกษาซีรีส์ได้มารู้รู้จักซีรีส์มากขึ้น ตื่นเต้นมากๆนะแล้วก็เหมือนว่าเราอ่ะได้ประสบการณ์ใหม่
ในเรื่องของ ทั้งมีในเรื่องของความ เป็นโลก ที่มันก็ใหม่กับเรามากๆเลย
ดีใจมากครับผมก็ อยากทำอยากลอง อะไรแบบบทบาทอะไรอย่างนี้
ก็สำหรับผมเองก็จริงๆตื่นเต้นมากครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติ ตัวแล้วก็กดดันมากที่เราจะทำเรื่องนี้ ก็กดดันตัวเองด้วยครับ ที่ได้มารับเล่นเรื่อง Worlds ครับ
ส่วนผมก็ ดีใจมากครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ ที่ให้โอกาสผมไม่ว่าจะเป็นบทก็ ว่าพวกเราตั้งใจมากๆ